ท่านผู้ชมที่รักทุกท่านครับ มาดู อ่า นี่ครับกล่องแบบนี้นะครับ ดูข้างในว่าเป็นอะไรครับ เพราะว่าวันนั้นเราได้รีวิวไปแล้วว่าเรา ได้สั่งสินค้าเจ้าตัวนี้มาแล้วก็เราจะมาใช้ประโยชน์อะไรนะครับท่านผู้ชม พอดี ยุคนี้สมัยนี้ก็เป็น ระบบไฟฟ้าแบตเตอรี่นะครับ ผมก็ลองซื้อมาใช้ดูนะครับ หน้าตาเป็นแบบนี้ครับ ข้อดีของเขานะครับท่านผู้ชม นี่ผมเอา <laughs> นั่นไปไหนล่ะ เออ ไม่เป็นไรไอ้เจ้านั้นนี่เออนี่ก็จะหายโดนเหยียบเจ้านี้ครับ ผมจะขันเข้าตัวนี้มาล็อกตัวนี้ไว้นะครับ ล็อกเจ้าตัวนี้ไว้นี่อันนี้ได้หรือเปล่าเนี่ย อันนี้ก็ได้เนาะอันนี้ก็ได้แต่ตัวเล็กก็ได้อยู่ เอา เราจะใช้นี่แหละครับ อ่าขันนะครับ สะดวกสบายไหมครับดูครับสะดวกสบายไหมครับ ก็ถือว่าสะดวกสบายนะครับท่านผู้ชม เอาขันดูก่อน เอา เอาล็อกก่อนล็อกก่อนอ่าสะดวกสบายนี่ไม่ต้องใช้สายไอ้ลุงตรงนังนะครับ เราก็จะมาเจาะ เจาะเพื่อนำเจ้านี้ไปครับ เจาะตรงนี้นำครับ นี่ เจาะตรงนี้ไป เรามาดองดูครับ มาต่อคลิปมันเลยครับเนี่ยมาเจาะแบบนี้ครับนี่ แล้วก็ล็อกในขันแบบนี้ขันมือครับท่านผู้ชม เนี่ยขันมือ ก็แน่นในระดับหนึ่งนะแต่ใจผมต้องเป็นขันแบบนี้เนาะ ขันล็อกเหมือนที่เราใช้ทั่วไปนะครับ ขันล็อกที่เราใช้ทั่วไป แต่ก็ได้อยู่ครับลองดู นี่แบตเตอรี่ ผมยังไม่ได้เขียนเบอร์ไว้เลยครับนี่ ต้องเขียนเบอร์ไว้ครับว่าหนึ่งสองสามอะไรประมาณนั้นเวลาใช้จะได้ถูกกันหลงนี่หลงลืมเดี๋ยวต้องเขียนเบอร์ หาสีมา สีมาเขียนเบอร์ครับ เดี๋ยวลองดูกันครับ ใส่เข้าไปอย่างนี้นะครับกึบกึบอย่างนี้เลยครับท่านผู้ชม ปรับปรับกล้องหน่อยเออปรับแบบนี้ เราลองดูครับว่าใช้ได้ไหม อ่าโอเคนะครับมันหมุนได้ มันหมุนได้ครับท่านผู้ชม เรามาต่อคลิปกันเลยครับ <laughs> ไม่เสร็จสักทีครับ <laughs> มีภารกิจลุกไปลุกมาอย่างนั้นแหละครับท่านผู้ชม อ่านี่ความสะดวกของเขาครับที่เราใช้นะครับนี่เรามาใช้งานแบบนี้ครับ งานเล็กๆน้อยๆอย่างนี้นะครับท่านผู้ชมถือว่าทำความสะดวกสบายเราไม่ต้องมีสายลุงตรงนั้นนะครับก็ข้อดีนะครับแต่เราต้องเขียนเบอร์ เบอร์ไว้นะครับนี่นะครับ ถ้ามีมีสองลูกก็เขียนว่าเบอร์หนึ่งเบอร์สองนะครับ เดี๋ยวต้องเอาสีเมจิกมาเขียนตรงนี้ที่เห็นง่ายนะครับ ถ้าจะให้ดีก็สีเมจิกสีขาวก็ได้ครับพอดีผมไม่มีนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวผมก็ต้องหาวิธีเขียนให้ได้แล้วครับ เอาเป็นว่าอ่ะเรามาดูกันครับเราจะเจาะนะครับ เจาะง่ายไหมครับแบบนี้ครับ เราจะเจาะล็อกเลยนะครับเจาะล็อกเจ้าตัวนี้ครับ คือไม่ให้เขาขึ้นเขาลงแล้วครับท่านผู้ชมเพราะว่าเราจะตั้งคอสูงๆแบบนี้นะครับเพราะว่า ตัวล็อกมันนี่ไม่ไม่ดีแล้วครับ ผมจะเจาะเข้าข้างเจาะเข้าข้างหรือเจาะเข้าด้านหลังเราดูก่อนนะครับ ผมว่าเจาะด้านหลังจะ work กว่าเนาะ มานั่งผมหายไปไหนไม่รู้นี่ <laughs> จับคอตั้งๆแบบนี้ เจาะด้านหลังดีกว่าเนาะล็อกด้านหลังน่าจะ work นะ ต้องใช้น็อตยาวนะเจาะด้านหลังนะครับ จะมีสายอะไรเปล่า <laughs> สายไฟ <laughs> เอาละใช่แล้วครับกลัว ไปเจาะเขาใส่สายไฟ เสร็จแล้ว อาจารย์ตอนนี้ข้อดีของเขานะครับท่านผู้ชมมาดูครับ เราก็ขันออกครับ ขันออกแบบนี้ เสร็จแล้วก็จะเอาตัวพวก นี่ครับ ใส่ยังไงครับนี่ใส่สกรูนี่ครับ เอาวางลงก่อนครับ ใส่สกรูแบบนี้นะครับเราขันเข้าไปเลยนะครับอ่าลองทดลองดูครับ ว่าเขาจะสะดวกไหมครับ แต่ถ้าถ้าบางครั้งเราขัน ขันมืออย่างนี้ครับบางครั้งนี่ เราอัดเข้าไปเข้าไม่ได้ครับมันหนืดมากครับ เราต้องเราทดลองใช้ตัวนี้หนืดเข้าไปครับ วางก่อนครับ อ้าว เราก็ ใช้วิธีอัดเข้าไปเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหมุนหน้ากล้องให้ท่านผู้ชมได้รับชมก่อนเนาะ เออแบบนี้ครับท่านผู้ชม คงเห็นนะครับ เพราะว่า โอ้ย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  ลองดูก่อนครับลองดูก่อน อัดเข้าไป ได้ไหม โอ้โหสุดยอดครับท่านผู้ชม งานนี้นะครับผมว่านะครับ เราซื้อมาราคาห้าร้อย ห้าสิบบาทนี่ผมว่าคุ้มนะครับ ห้าร้อยห้าสิบบาทได้ได้มาขนาดไหนครับนี่ครับ นี่ได้มาขนาดนี้แล้วครับท่านผู้ชม ได้มาขนาดนี้ครับแบตเตอรี่ สองก้อนแล้วก็นี่ครับ รวมมูลค่าแล้วก็ มากกว่าห้าร้อยบาทครับ แค่เจ้าตัวนี้ตัวเดียวไม่มีอะไรสักอย่างไม่มีของแถมนะครับ และมีแบตเตอรี่ตัวเดียวนะครับห้าร้อยผมก็ยังจะซื้อนะครับคุ้มเหมือนกันนะครับแต่พอดีเขาแบตเตอรี่ให้สองก้อนถือว่าห้าร้อยบาทคุ้มครับซื้อใน ไอ้เจ้าตัวนี้ผมน่าจะซื้อใน Shopee นะครับ ใน Shopee แล้วเขาเขียนคำนี้ brushless นะครับ อ่า มอเตอร์ brushless หมายถึงว่ามอเตอร์ไม่มีแปรงถ่านครับ ไม่มีแปรงถ่านแล้วทำงานอย่างไร ทำงานงานคล้ายๆกับพัดลมนี่แหละครับ นะทำงานคล้ายๆพัดลมนะครับท่านผู้ชมข้อดีของเขานะครับถ้าแปรงถ่านนี่บางครั้งมัน มันถ่านมันก็อาจจะหมดได้นะครับแต่เจ้าตัวนี้ไม่หมดครับนอกจากว่าเราใช้ไปนานๆแล้วขดลวด เกิดการช็อตรอบอ่าก็นั้นก็ไม่ว่ากันแล้วครับ <laughs> ก็ถือว่าห้าร้อยบาทคุ้มครับถ้าใช้ ผมว่าใช้สองปีนี่เสียก็ไม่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 เป็นไรนะครับแต่พวกเรานานๆใช้ทีก็ผมว่า ก็จะทนอยู่นะครับท่านผู้ชม ส่วนแบตเตอรี่แบตเตอรี่ก็น่า แบตเตอรี่ถ้าเขาเสียก็น่าจะมีขายนะครับผมดู search ดูนะครับ ก้อนก้อนหนึ่งก็ประมาณเกือบสามร้อยนะครับนี่ครับ ก้อนหนึ่งครับสามร้อย ผมดูนะครับน่าน่าคุ้มอยู่ครับ ที่สองก้อนก็หกร้อยแล้วครับท่านผู้ชม แค่แบตเตอรี่ก็ยังราคาจะเท่าตัวนี้นะ <laughs> ซื้อแบตเตอรี่สองก้อนได้ตัวนี้มาฟรีว่างั้นเถอะ <laughs> เอาเป็นว่าวันนี้ก็ได้ทดลองงานจริงแล้วครับ อ่า ทดลองขันน็อตได้ไหมได้นะครับน็อตพวกนี้นะครับนี่น็อตตัวนี้ขันได้นะครับ เดี๋ยวลองจะขันให้ดูครับ ขันตัวเดียวเนาะ เดี๋ยวผมจะไปเขียนแล้วครับเดี๋ยวจะหลงลืมมันดูมันเหมือนกันครับเวลาเราใช้ตัวไหนก็ตัวนั้นนะครับให้หมดเลยนะครับเวลาเราไปชาร์จก็เหมือนชาร์จโทรศัพท์มือถือนี่แหละครับ จะมีรูชาร์จตรงนี้ครับ รูชาร์จตรงนี้ มันจะลองถอดให้ดูนะครับว่าถอด จริงได้ไหมนะครับ สมมติว่าเรา สมมติขึ้นก่อน ว่าเราถอดแบบนี้เจ้าตัวนี้แบบนี้ได้ไหม เออก็ได้อยู่นะครับขันแบบนี้ได้อยู่นะ เราออกตัวเราออกตัวเดียวไม่เป็นไรนะอ่าเราออกตัวเดียวไม่เป็นไร นี่เราออกตัวเดียวนะครับไม่เป็นไรเนี่ยเราจะขันเข้าไปต่อ แต่เจ้าตัวนี้ขันออกได้ไหมเนี่ยครับเราขันดูนะครับ ขันขันออกก็มันมีปุ่มตรงนี้ครับท่านผู้ชม ปุ่มตรงนี้ครับ ถ้าโยกไปด้านนี้ก็ อาจจะขันออกนะครับมีนี่ครับลองลองใช้กันดูครับ อลองขันนะครับ นี่ครับ ขันง่ายครับ เราจะเข้านะครับเราเข้าก็กดอันนี้ครับ กดอันนี้อ่ะหมุนนะหมุนเข้านะ อ่าเวลาเข้าสุดแล้วก็สุดนะครับ แต่เราเมื่อเข้าสุดแล้วก็เราทดสอบดูอีกครั้งเอามือหมุนดูอีกครั้งนะ อืมหมุนหมุนย้ำนะครับเพื่อความมั่นใจนะครับ วันนี้เราก็มาลองเจ้าตัวนี้ให้ดูแล้วครับว่าเราซื้อมา ประโยชน์ใช้สอย เป็นอย่างไรนะครับ ก็อย่างอื่นหน้า อย่างอื่นก็มีบล็อกนี่ครับเบอร์ใหญ่สุดก็เบอร์สิบสามครับนี่เบอร์สิบสามน็อตด้วยสิบสามก็ได้อยู่ครับ ก็ไม่รู้ว่าจะขันอะไรบล็อกเบอร์สิบสาม <laughs> ก็เอาไว้มาเจาะ ดอกสว่านก็ พอใจแล้วครับถือว่าใช้ได้แล้วครับผ่านแล้วครับ งานเจาะนะครับ ผมสั่งซื้อนั่นเป็นงานบล็อกครับ แบบนี้หน้าตาแบบนี้นะครับ คล้ายๆแบบนี้แบตเตอรี่แบบคล้ายๆแบบนี้เดี๋ยววันศุกร์สินค้าจะมาเรามาลองดู ขันน็อตล้อรถดูครับ ล้อมอเตอร์ไซค์นะครับแต่รถยนต์เนี่ยผมว่า ผมส่วนตัวผมไม่ค่อยจำเป็นเท่าไหร่นะครับ รถยนต์นี่ผมใช้ขันมือครับเอาเท้าเหยียบครับผมว่านั้นมั่นใจกว่าครับ แต่ถ้ามาใช้พวกขันมอเตอร์ไซค์ขันขันน็อตซ่อมพวก เครื่องตัดหญ้านี่ผมว่าโอเคกว่านะครับที่เราซื้อมานะครับมันอย่างนั้นก็ผ่านแล้วครับบางครั้งเครื่องตัดหญ้าเนี่ยผมต้องใช้ ค้อนตีนะครับ ขันพวก แผ่นคาร์ดคาร์ดเครื่องตัดหญ้าเอาผมผมต้องใช้ ใช้ตีเอานะครับ น็อตตีถึงจะออกนะครับถ้าถ้าใช้เป็นแบบนี้เนี่ยกระชากออกมาน่าจะ work กว่าหรือว่าเป็นอย่างไรลองดูกันอีกครั้งเพราะว่าสินค้าจะเข้ามาวันศุกร์เราทดลองกันดูนะครับ วันนี้ก็มาสาธิตกันดูแล้วว่าเจ้าตัวนี้ใช้ประโยชน์อะไรบ้างนะครับ ประโยชน์ก็มีการเจาะดอกสว่านนะ เจาะดอกสว่านแบบนี้นะแล้วก็ขันน็อตนะ ไอ้เจ้าตัวนี้ก็ขันน็อตเล็กๆน้อยๆได้นะนี่นะแต่ไปไปขันใหญ่ไม่ได้นะครับเพราะว่า ตัวมันเล็กนะครับ ผมเกรงว่ามันจะเสียได้นะครับด้านในนะ พวกมอเตอร์จะเสียได้ เราก็ใช้งานเล็กน้อยๆเพื่อความสะดวกสบายของเราครับ เพราะว่าสมัยก่อนเราเกิดมายุคที่ใช้ไฟฟ้าสายอีลุงตุงนางในยุคนี้ก็ทันสมัยมาหน่อยลองใช้กันดูครับผมใช้แล้วประทับใจครับยกนิ้วให้เลยครับ ยี่ห้อละครับนี่ครับ ผมซื้อมาเป็นบอนย่าครับ บอนย่า ไปดูใน Shopee หรือ Lazada ก็ได้ครับบอนย่าราคาราคาไม่ ประมาณนั้นห้าร้อยห้าสิบบาทครับรวมค่าส่งเรียบร้อยแล้วนะครับ <laughs> เอาเป็นว่างานนี้ก็ประสบผลสำเร็จไป ก็คงจะล่ำลาท่านผู้ชมไปก่อนครับกดไลค์ครับกดแชร์กดกระดิ่งติดตามครับเพื่อเป็นกำลังใจครับบ๊ายบายครับ